คลิปนี้ก็คือจะทำตอบคำถามสำหรับคนที่ถามมาว่า มันจำเป็นนักเหรอที่เราต้องมีเป้าหมายในชีวิตของเราที่มันต้องชัดเจนมากๆ คำตอบก็คือจำเป็นมากๆเลย ในการวางเป้าหมายของเรานั้น เป้าหมายของเราต้องชัดเจน ถ้าเป้าหมายของเราไม่ชัดเจน มันก็ยากที่เราจะก้าวไปถึงเป้าหมายของเราได้อะค่ะ เพราะว่ายกตัวอย่างสมมติวันนี้เราต้องการที่จะไปเชียงรายอะเราต้องปักเป้าของเราแล้วคือเราไปที่เชียงรายนะคะเราก็ต้องหาเส้นทางว่าเราจะไปเชียงรายแบบไหน ให้มันปลอดภัยแล้วก็ให้มันลดระยะเวลาของเราให้เร็วที่สุด ไปให้มันถึงเชียงรายให้เร็วที่สุดนะคะถ้าเราวางเป้าหมายชัดเจนแบบนี้เราก็จะโฟกัสถูกว่าเฮ้ยเราจะเดินทางไปอย่างไร มันเหมือนกันเช่นเดียวกัน ถ้าวันนี้ชีวิตของเรามันไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนอะเราก็ไม่รู้จะทำอย่างไรอะไม่รู้จะทำอาชีพอะไรแน่เพื่อที่จะให้ชีวิตของเรามันดีขึ้นเพราะเราไม่มีเป้าหมายอะไรเลย ถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน เช่นในแต่ละปีหรือว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเราวางเป้าหมายว่าเราจะมีรายได้เข้ามาเท่าไหร่ ถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราต้องการรายได้เท่าไหร่ในหนึ่งเดือนในหนึ่งปีนี้ เราก็ต้องหาอาชีพแล้วว่าเราจะทำอย่างไร เมื่อเรามีเป้าหมายแบบเนี้ยเราจะมีอาชีพอะไรเพื่อที่จะให้ไปถึงเป้าหมายของเราตามที่เราวางเอาไว้ ฉะนั้นเป้าหมายในวันนี้มันจำเป็นมากๆ ไม่ว่าเราจะลงมือทำอะไร เราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน เพื่อที่เราจะหาเส้นทางหรือว่าหาอาชีพที่จะทำให้ตัวเราไปถึงเป้าหมายให้เร็วขึ้นนะคะ เราถ้าเราไม่มีเป้าหมายอ่ะ เราก็สเปะสปะ ชีวิตเรามันก็เอาตัวรอดไปวันๆประมาณนั้น แต่ถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน ว่าเราต้องการอะไรในชีวิต เราก็ต้องหาอาชีพทำทุกอย่างให้มันสอดคล้องกัน เพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายของเรา ฉะนั้นวันนี้ค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้วางเป้าหมายในชีวิต จงกลับไปวางเป้าหมายของเรา แล้วก็ลองดูสิคะว่าเราจะมีอาชีพอะไร จะทำอย่างไร เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายของเรา